สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยคา นะครับวันนี้ก็ มาเล่นน้ำเต้าเน่าอีกแล้ว นะครับ ก็ทำน้ำเต้าส่ง เอฟ ซี นะครับทำน้ำเต้ากะ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ เราจะแช่น้ำเต้าไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยผมแช่ไว้นี่ประมาณยี่สิบวัน เราถึงจะได้น้ำเต้าออกมาเป็นรูปแบบนี้ นะครับแล้วเราจะเอาไปตากอีกสามวัน ที่แดดดีๆนะครับ กลิ่นก็จะหายไป รอบนี้ก็มีอยู่ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบลูก นะครับ น้ำเต้าก็ถือว่า สวยงามนะครับสวยงามอยู่ เพราะว่าเราทำ ร้านให้เขานะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการ ทำความสะอาดด้านในนะครับ ทำความสะอาดด้านใน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ด้านในมันจะไม่ออก หรือ เอฟ ซี ท่านไหนมี วิธี เอาออกข้างในโดยที่ไม่ผ่าเนี่ย แจ้งนะครับผมก็อยากจะได้วิธี สะดวกสบาย อันนี้นะครับเจาะตรงนี้ที่เดียว นะครับเจาะนิดเดียว แล้วหลังจากนั้นก็คือ เขย่า แค่ให้เปื่อยให้เน่า แล้วก็เขย่านะครับก็ ถึงจะได้น้ำเต้า แต่น้ำเต้าอันนี้ก็คือเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งคือ เป็นแบบต้อๆนะครับมันเป็นสายพันธุ์ของมันนะครับผมครับ เยื่อเนื้อเยื่อข้างในก็จะออกมาพร้อมเม็ด ใช้น้ำเป็นแรงดัน นะครับเนี่ย แต่ก็ไม่ต้องเอาออกหมดก็ได้นะครับ เอฟ ซี บางทีเราเอาออกหมดเนี่ยมันหนัก นะครับเราก็จะมือ เราก็จะกลับไปตาก ให้มันแห้งก่อน อ่ะต้องเอื้อใบนี้เขย่าออกลูก ถือว่าโอเคนะ ลูกนี้ก็สวย นี่ครับยังมีฝุ่นอยู่ แต่ว่า ก็ไม่มีปัญหานะครับ คือบางทีเราเอาไปทำเป็นเครื่องเครื่องประดับของประดับ แต่ถ้าเราจะทำไปใส่เครื่องดื่มเนี่ย มันต้องสะอาดนะครับ ที่ เอ่อเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อข้างในมันต้องออกหมด นะนี่ เอาอีกสักรอบหนึ่งไหม กำลังดี ที่ ใช้ได้อยู่ ใช่ไหมอ้อ งานอดิเรกของเรา มันหยุดนะครับ เราก็จะมานั่งขัดน้ำเต้าอย่างนี้แหละ การปลูกน้ำเต้าก็ไม่ยากนะครับก็ ปลูกแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรมากพิเศษ แต่ถ้าอยากให้ดีก็ต้องทำทรงเขาหน่อย ก็ปีปีหนึ่งก็ไม่มีน้ำเต้าไม่เยอะนะครับ ประมาณ ร้อยสองร้อยใบ นี่ครับ เอฟ ซี ก็ได้แล้ว ไหนลูกลูกลูกของน้องเอื้อสวยไหมลูก นี่ ก็ขนาดนี้ก็คือพอแล้วครับ พอแล้ว ส่วนเมล็ดที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ ตากแล้วเอาออกอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ยังเยอะเหมือนกันนะ ยังเยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน ไหนดูลูกนี้สิ ก็นั่งแช่ นั่งเขย่าอย่างนี้แหละ พอดีวันนี้ดีหน่อยนะครับ ลูกสาวอยู่โรงเรียน น้องเอื้ออยู่โรงเรียนน้องเอื้อมาเขย่าช่วยพ่อ ก็เลย เร็วขึ้นไปหน่อย
บังคับ
ลูกสาวก็ได้ประมาณ กี่ใบสามใบ
พ่อเหรอหา
คือมันก็ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
ไม่ง่าย ไม่ง่ายและไม่ง่าย
อืมบางทีไอ้ตรงที่มันเปื่อยตรงนี้เราก็ใช้หอยขูด นะครับขูด เพื่อที่จะเอาเปลือกของเขาออก เอฟ ซี มันไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับทันบางทีบางคน เห็นแล้วโอ๊ยทำง่ายๆไม่ง่ายนะครับ ทำยากเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ ถ้าเรายิ่งเรายิ่งเราเจาะรูเล็กนะครับเขายิ่งเม็ดยิ่งออกยาก นะครับ นี่ ก็ อันนี้คือ ขั้นตอนที่เรา ตากนะครับ การที่เราจะตากให้เราตาก ใส่แดดร้อนๆนะครับใส่แดดร้อนๆร้อน ประมาณสามแดดก็จะแห้ง นะครับวิธีการ ตากนะครับ ให้ใช้ปลายนี่ ลงนะครับลงเพราะว่า อะไรครับ เพราะว่าน้ำมันจะได้ไหลออกนะครับไหลออกไปทางปาก ของ ลูกน้ำเต้านะครับ จะทำให้น้ำเต้า แห้งเร็วนะครับแห้งเร็วแล้วก็ สีเสมอกัน หมายความว่า น้ำเต้าเนี่ยมันจะไม่เป็น สีขาวสีด่างนะครับ อันนี้เป็น ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็มีไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ ท่านใดสนใจน้ำเต้าของเรา นะครับก็ทักมาที่ ช่องวิถีชนเผ่าไทยข่า บ้านศกแมวนะครับ หรือเป็น เรียกว่า Facebook นะครับช่อง ของฝากจากชนเผ่านะครับ เรามีน้ำเต้าหลายชนิดให้ เอฟ ซี ได้เลือก ได้เลือกอ่านำไป ใช้กับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ลูกสวยๆลูกใหญ่ๆนะครับนี่คือ น้ำเต้าสวยงาม ส่วน เมล็ดที่เรา นำออกมานะครับจาก จากลูกน้ำเต้าเนี่ยเราก็ มีส่งให้ เอฟ ซี เหมือนกันนะครับใน ในส่วนของเมล็ดก็มี ท่านใดต้องการเมล็ด ก็ทักมา ท่านไหนต้องการเป็นลูกๆก็ทักมานะครับ เรามีให้ เอฟ ซี ทุกอย่าง ส่วนเมล็ดที่ เอฟ ซี ที่ได้ไปจากผมนะครับที่ทักมา ให้กำลังใจกันนะครับทางไลน์นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม ผม ส่งไปให้ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เมล็ดพันธุ์จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเมล็ดพันธุ์จะสวยๆ ประมาณนี้นะครับนี่นี่คือเมล็ดพันธุ์ นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก นะครับ เมล็ดพันธุ์ผมก็จะตากไว้เหมือนกันนะครับนี่ ผมคัด เอฟ ซี บางท่านเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา ก็อยากจะพา เอฟ ซี มาดูน้ำเต้าหน่อยนะครับน้ำเต้าก็ปลูกตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ น้ำเต้าเริ่มจะแก่แล้วเห็นไหมครับนี่ พอแก่สีเขาจะออกสีขาวแล้วก็น้ำหนักเขาก็จะเบาขึ้นนะครับเป็นน้ำเต้าอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ มีให้ เอฟ ซี ทุกคน นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พาชมการทำน้ำเต้าสวัสดีครับ